แม่ครับ บ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองสามลูกนะแม่ ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกเมษายนหกหก แล้วก็มาทั้งเลขรางให้ตรงกันเลยเด้อแม่เด้อสาธุสาธุสาธุผู้ใดเข้ามาเบิงกดไลค์กดแชร์ให้รับโชคครับ ลูกปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขเจ็ดครับผม สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ่อกับบ่าวหน่องเช่นเคยครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมาเด็กแน่ครับ บ่าวหน่องจะมา ถวายชุดไทยแม่ แล้วก็จะมาถวายดอกกุหลาบครับ ดอกกุหลาบครับ ดอกกุหลาบช่อ งามครับผม แม่มักสีแดง บ่าวหน่องก็เลยสิมา ถวายให้แม่ครับผมแล้วก็จะมาขอโชคต่องวดครับผม ของบ่าวหน่องเองครับผมงวดวันที่สิบหกเมษายนหกหกครับผม เดี๋ยวไปไหว้แม่น้ำกัน แล้วก็ไปรับโชคน้ำกันงวดที่แล้วบ่าวหน่องมาจับลูกปิงปองแม่ได้แปดเก้าเก้า แปดเก้าเก้าครับหลายคนที่เขามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่อง ก็ได้รับโชคครับ แปดเก้าเก้า บางคนก็ว่าเลขบ่งาม แต่ว่า เพิ่นเชื่อบ่าวหน่อง เพิ่นศรัทธาในโตแม่ เพิ่นก็เลยซื้อหลายคนกันถูกครับผมเก้าเก้า เดี๋ยวงวดนี้สิเป็นตัวใดเดี๋ยวมารับโชคนำกันคือเก่าครับผมเดี๋ยวไปไหว้แม่นำกันไปถวายชุดแล้วก็ไปลุ้นโชคนำกันครับ แม่ครับ ผมบ่าวหน่อง มื้อนี้บ่าวหน่องเอาดอกกุหลาบแดง แล้วก็ชุดไทยมาถวายแม่ มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาขอโชคต่องวดงวดวันที่สิบหกเมษายนหกหกงวดที่แล้วบ่าวหน่องมาจับลูกปิงปองได้แปดเก้าเก้า แปดเก้าเก้า เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็ได้รับโชคครับ เพิ่นก็พากันยิ้มกันละเพิ่นได้รับโชคงวดนี้ ขอให้แม่มอบโชคให้ลูกหลานตรงๆคือเก่าที่ผ่านมาคืองวดที่ผ่านมาเด้อแม่เด้อสาธุสาธุสาธุ
ไหว้ใส่นี้เลยก็ได้นี่
นี่ครับ เป็นชุดไทยสีแดงครับ ชุดไทยสีแดงมือนี้บ่าวหนองมา ถวายให้แม่ครับผม ชุดไทยสีแดง นี่ครับ จะเข้ากันกับ ดอกไม้แดงครับผม ดอกไม้แดงกับชุดไทยสีแดง นี่ครับงามงามครับ แม่ได้ใส่ชุดงาม นี่ครับ ชุดใหม่เลย ชุดงามๆครับเดี๋ยว ไปไหว้แม่นำกันครับ งามแฮะ
ชุดงามค่ะ ชุดสีแดง เป็นคล้ายๆผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายหรือผ้าไหมอะ
แม่ครับมื้อนี้บ่าวหน่องจะจุดธูปแล้วก็จับลูกปิงปอง ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกเมษายนหกหกขอให้ลูกหลาน ได้รับโชคปลดหนี้ปลดสิน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องผู้ใดกดไลค์กดแชร์ผู้ใดฮักและเคารพแม่ได้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนเด้อแม่เด้อสาธุสาธุ เลขธูปที่บ่าวหน่องจะจุดนี่เด้อแม่เด้อมาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อแม่ อย่าไปหลุนน้ำกันครับ แม่เมตตาลูกหลานสุผู้สุคนคือเก่า ลูกมาแต่ ทางไก่ทางไก่มาขอโชคแม่แม่ก็ให้คือเก่า ขอให้มาตรงๆสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกเมษายนหกหกสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองนะครับสามลูกครับผม ตอนแรกว่าจะจับสอง จับสามครับมือนี้ มาลุ้นกันครับผม แม่ครับ บ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองสามลูกนะแม่ ขอให้มาในสามตัวถ่ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกเมษายนหกหก แล้วก็มาทั้งเลขลางให้ตรงกันเลยเด้อแม่เด้อสาธุสาธุสาธุผู้ใดเข้ามาเบิงกดไลค์กดแชร์ให้รับโชคครับ ลูกปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขเจ็ดครับผม หมายเลขเจ็ด ลูกปิงปองลูกแรกครับผม หมายเลขเจ็ดครับสวยๆงามๆ
เจ็ดอีกแล้วบ่
ลูกที่สองครับ หมายเลขศูนย์ครับ เจ็ดศูนย์ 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 ลูกที่สาม บัตรชีวะได้เลขเก้าซะละเนาะ วันนี้เลยครับ ว่าหันออกเก้าศูนย์เจ็ดงวดนี้อาจจะเป็นเจ็ดศูนย์เก้า เนาะแม่เนาะ ปังปังรวยรวยปลดหนี้ปลดสินเด้อแม่เด้อ ขนลุกครับ บ่าวหนองว่าว่าเลขหยังบางหัน บ่าวหนองว่าว่าเลขหยังครับ หมายเลขเก้าครับผม เจ็ด ศูนย์เก้าครับผม เจ็ดศูนย์เก้า เว้าไว้ คำเว้าเว้าหนอง แม่บอกว่า เอาตามที่เจ้าเว้านั่นแหละเพิ่นว่า เจ็ดศูนย์เก้าครับผม โอ้ยขนลุก ขนลุกอีหลีครับนี่หูซึกขนลุกแค่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปน้ำกันครับว่ามือนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดเลขปิงปองเจ็ดศูนย์เก้าครับผม แม่ฮันนี่ งวดวันที่สิบหกเมษายนหกหกครับผม